สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีอันจะกิน ใครชอบกลิ่นหอมๆของใบเตยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะเราจะมาทำเค้กใบเตยนึ่ง เนื้อนุ่มหอมใบเตย สูตรนี้ทำง่ายไม่ง้อเตาอบ แค่มีซึ้งนึ่งก็ทำได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ต้องใช้ในวันนี้ ใบเตยห้าใบตัดเป็นชิ้นแบบนี้เพื่อว่าเราจะเอาไปปั่นทำน้ำใบเตยค่ะ กลิ่นวานิลา เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา ผงฟูสองช้อนชา ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สามฟอง กะทิสองร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทรายขาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม หรือประมาณสิบสองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ แป้งเค้กสองร้อยยี่สิบกรัม หรือประมาณยี่สิบสองช้อนโต๊ะค่ะ ในวันนี้อันใช้แป้งเค้กตราพัดโบกนะคะ แล้วเราก็จะมีน้ำมันรำข้าวซึ่งน้องไม่ได้อยู่ในเฟรม ใช้ทั้งหมดแปดสิบห้ากรัม หรือประมาณสิบช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็มาทำน้ำใบเตยกันก่อนค่ะ เทใบเตยใส่ลงไป ตามด้วยกะทิสองร้อยมิลลิลิตร จากนั้นก็ปั่นได้เลยค่ะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาผ้าขาวบางหรือเป็นกระชอนมากรองเอาน้ำออกค่ะ เรามาเริ่มตีแป้งด้วยการใส่ไข่ไก่สามฟองลงไปในชามผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม หรือประมาณสิบสองช้อนโต๊ะ นำตะกร้อมือมาตีให้เข้ากันสักเล็กน้อย ตามด้วยเกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หรือประมาณปลายช้อนชา จากนั้นก็ตีไข่จนฟูหรือให้ไข่มีสีอ่อนลง ขั้นตอนนี้อันจะใช้ตะกร้อมือตีเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ แต่ถ้าใครใช้เครื่องตีก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงแปด นาทีค่ะ ช่วยได้เยอะเลย แถมขนมก็จะฟูกว่าการใช้ตะกร้อมือด้วยค่ะตามด้วยน้ำใบเตยที่เราปั่นไว้ตามปริมาณที่ได้ ขั้นตอนนี้อันใส่น้ำใบเตยลงไปแล้วนะคะ แต่ว่ากดลืมถ่ายเอาไว้ ทีนี้เราก็ตีให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปหนึ่งช้อนชา น้ำมันรำข้าว แปดสิบห้า กรัม หรือประมาณสิบช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ตีให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ ตามด้วยแป้งเค้ก สองร้อยยี่สิบ กรัม หรือประมาณ ยี่สิบสอง ช้อนโต๊ะ ในวันนี้อันใช้แป้งเค้กตราพัดโบกนะคะ เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา ผงฟู สองช้อนชา เมื่อเราร่อนส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วก็ตีแป้งให้พอเข้ากันดีก็พอนะคะ อย่าตีนานจนเกินไป เพราะจะทำให้เนื้อเค้กเหนียวแน่นและไม่ฟูได้ค่ะ จากนั้นใช้พายยางปาดแป้งตามขอบให้เรียบร้อย ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เทใส่ภาชนะที่สามารถจะทำให้สามารถหยอดขนมได้ง่ายขึ้นค่ะ เราก็จะมาหยอดแป้งลงพิมพ์กันเลยนะคะ พิมพ์อลูมิเนียมแบบจีบ สองสี่หนึ่งหก แล้วรองด้วยกระดาษขาวเบอร์เดียวกัน สองสี่หนึ่งหก ค่ะ หยอดขนมลงไปให้เกือบถึงขอบกระดาษเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจะนำขนมไปนึ่ง ให้เราตั้งน้ำจนเดือดจัดประมาณนี้นะคะ แล้วนำขนมขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งไฟกลางค่อนไปแรงประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ปิดฝาได้เลยค่ะ ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เวลาเปิดฝาต้องเปิดเร็วๆนะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำหยดลงบนขนมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนมกันค่ะ ดูฟูนุ่มนิ่มมากเลย หอมใบเตยสุดๆเลยค่ะ เมื่อนึ่งขนมเสร็จแล้วให้รีบนำขนมออกจากถ้วยอลูมิเนียมเลย เพราะว่าถ้าเราไม่รีบเอาขนมออกก้นเขาจะแฉะได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เค้กใบเตยสูตรนึ่ง ไม่ง้อเตาอบ ไม่ง้อเครื่องตี เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันค่ะ ใบเตยหอมมาก นุ่มๆ เด้งๆ เนื้อเค้กนุ่ม เด้ง หอมหวาน และมีความมันนิดๆที่มาจากกะทิค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ง่ายและอร่อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย